สวัสดีครับพี่พี่น้องผู้พ่อกับเขยเม็กครับพี่น้อง ช่วงนี้เขยเม็กกะ นี่แหละครับ ตีขี้งัวส่งลูกค้าพี่น้อง ได้ได้เสริมอีกทางของเขยเม็ก เนื่องจากว่างัวขายบอกพี่น้องช่วงนี้งัวขายบอกโอ้ยราคาตกต่ำแห้งพี่น้อง ชีวิตของชาวเลี้ยงงัวช่วงนี้ก็ลั่นทดแน่พี่น้อง ต้องแบกรับภาระในเรื่องของ อ่าเสบียงอาหารสัตว์ แต่ว่ากันยังมีทางเลือกทางออกอยู่พี่น้องไอ้เขยก็นี่แหละครับ มีคนสั่งขี้งัวไอ้เขยมา ไอ้เขยก็เอาออกจากคอกแล้วก็มาปั้นมาตีมาตากแดดไว้ ค่อยกรอกใส่สอบไปส่งลูกค้าพี่น้อง ช่วงนี้ก็ เพิ่นกับปลูกผักปลูกหญ้าก็สั่งกันมาหลายพี่น้องเอ้ย ผลิตแทบบ่ทันเลยครับ ตีส่งคู่มืออยู่พี่น้องตีส่งคู่มือนี่ครับเบิ่งครับ อันนี้ก็คือล็อตนี่ห้าร้อยบาทพี่น้องห้าร้อย ห้าร้อยบาทนี่ก็เคยก็ให้สิบเจ็ดสอบพุ่นให้พี่น้อง ขึ้นกำไรให้พี่น้องอยู่ครับ ส่วน งัวของไอ้เขยกัดนี่แหละครับ คือจังที่เห็นนี่พี่น้อง อยู่ในคอกให้กินฟางครับ ให้กินฟางไว้เพื่อที่เขาจะ ผลิตปุ๋ยผลิตหยังให้ไอ้เขยได้หลายพี่น้อง นี่ครับ เหลือสิบเอ็ดตัวพี่น้องเอาละครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณในหลายเลยครับเด้อที่มารับชมครับลาไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ